ค่อยๆ ขุดลงไป เขี่ยลงไป เขี่ยไปข้างๆ นั่นแหละ เห็นไหม มันม่วงก็จะได้กินแล้ว จับเขย่าดูซิว่ามันเอาได้หรือยัง ยังหัวยาวอยู่เหรอ หัวยาวก็ขุดลงไปอีก เขี่ยลงไป พี่น้องเอ้ย เด็กต่างจังหวัดยังเฮ็ดบ่เป็น อย่าให้เครือเขาช้ำเด้อ ขุด มันสิได้อยู่บ่หัวมันอันนี้ฮะ
ก็หัวมันยาวเกินไปอะ
ก็ยาวๆ ก็ค่อยๆ เขี่ยดินออก ขุดไม่เป็นก็เขี่ยออก ความพยายามอยู่ไหนเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองแหละ เอาเขย่า ยังแน่นอยู่เหรอ
ตรงนี้ฮะ
ก็เขี่ยดินออก
ทำไมมันมีต้นอันนี้อีกแล้ว
มันสิได้กินอยู่บ่ หัวเดียวนี่ก็ได้ เขย่าดู โยกซ้ายโยกขวา โยกหน้าโยกหลัง ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
โอ้ย สิบ่ได้กินแล้วเนาะ โอ้ย โคตรซะ
ลึก
ฮะ